ค่ะ ตอนนี้ก็ ไหว้พระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดินลงไป บริเวณข้างล่างนะคะ บริเวณที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศาลากว้างใหญ่มากนะคะ สงบ มากเลยนะคะ ใครที่ต้องการความสงบนะคะ ก็มาไหว้พระแล้วก็นั่งสมาธิได้เลยนะคะ
วิธีการ
นี่เราก็จะต้องเดิน
ผู้
ไปรอบๆโน้นฝั่งตรงข้ามนะคะ
ซึ่งเรียกว่า
ศาลาเนี่ยใหญ่มากเลย
แต่น้อยกว่า วาง เมื่อเรามีความเข้าใจถูกต้อง ไม่ว่าจะนั่งหรือจะเดินให้มีแต่ความสงบความสบาย
นะคะ
ไม่ว่าจะปฏิบัติภาวนา
ศาลาปฏิบัติธรรม
ให้มีความรู้สึกเดียว
วัดสรปทุมวนารามนะคะ
ปฏิบัติภาวนา
เงียบมาก
หรือเดิน
นะคะ ใครที่ต้องการความสงบ
ให้รู้สึก
มาได้ทุกวันเลยนะคะ
ให้มีสติ ให้เป็นการเดินแบบของกาย แต่อย่าให้มันหายใจ ให้ปล่อยให้
เดินรอบๆก็ศาลากว้างใหญ่มากเลยนะคะ
มันมาจากความร้อนครับ ความโลภ
บริเวณตรงนี้
ตามดูว่ามัน และตาม
ก็จะมากราบพระตรงนี้ก่อนนะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ
ท่านจะเห็นได้ว่า หรือพูดใจ นี่คือใจว่างเป็นใจที่ว่างมาจากสมาธิ ความสงบ